สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน นำพริกถั่วเน่า นำพริกถั่วเน่ากับ ปลานิลทอด ปลานิลทอดกินกินไปและละหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีข้าวเหนียวมื้อนี้ จินหนึ่งข้าวเหนียวคือเก่าละจ้าเต็มกระติบ นี่ <laughs> นำพริกถั่วเน่าผักกวางตุ้งแตงกวามะเขือ ผักหลายโพดพี่น้อง ใบผักข้าวตองงามๆเลยจ้ะนี่กินกับลาบปลา กินกับลาบ โอ้ยเยอะแยะเลยผัก ก่อนกินกินกับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะเด้อจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้จินช่องน้อยๆช่องนี้จังได๋ก็ขอบคุณหลายๆจะมากินนำกันเลย ปลานิลทอด <laughs> จินกินไปแล้วมันบ่เบิด กับข้าว กับข้าวยุคโควิด <laughs> กับข้าวยุคโควิดเด็ดจ้ะ นำพริกถั่วเน่าพะนะ หอม นำพริกถั่วเน่าก็จะมี ถั่วลิสงคั่วแล้วก็ถั่วเน่า มันก็จะหอมๆถั่วลิสงแล้วก็หอมถั่วเน่าแบบมันๆถั่วลิสงอ่ะทั้งหอมทั้งมันนะจ๊ะ สูตรมน <laughs> คุณมน ชีวิตคนไทยในต่างแดน แซ่บจ้า กินกับผักกวางตุ้ง ปลานิล ปลานิลทอด อืม อืมกลางเลยพี่น้อง ผักข้าวตอง อยากกินกับลาบปลาดุกลาบหมูลาบอย่าง กินลาบก็อร่อย อืม เนี่ยน้ำพริกเนี่ย เรียกว่าเห็น <laughs> เดี๋ยวเห็นยี่หรอกเนาะ แข็งเกลือค่ะ รสชาติจะเป็น หอมๆมันๆ ปลานิล กินกับมะเขือ โควิดเนาะพี่น้อง กับข้าวง่ายๆเลยแหละ ออกไปไหนก็ยากยาก อืม เมื่อไรสิหายก็ไม่รู้ อืม มะเขือ มะเขืออ่อนๆเลย ใครอยากกินน้ำพริกถั่วเน่าอ่ะพี่น้อง สั่งในเพจ หญิงบางบอน เขียนว่าหญิงบางบอนนะพี่น้อง นั่นแหละก็เข้าไปสั่งเขาจะขายแบบพวกของไทยใหญ่พวกถั่วเน่าพวกรากชูแบบนี้นะ เขาไปสั่งได้เลยจ้ะ หญิง หญิงบางบอน ปลากับมันๆเลยปลานิ่นทอดอ่ะ อืม อืม กลาง เพราะว่าเขาจะไลฟ์สดขาย เราก็ทักเขาไปในเพจเลย เอฟ ซี มนที่ติดตามจินนะนะ ถ้าเพิ่นอยากกิน ถ้าเพิ่นอยากกินถั่วเน่าก็ทักไปในเพจบางบอน หญิงบางบอนจ้า อืม เขาจะขายทุกอย่างเลย ข้าวลงข้าวหลาม ของไทยใหญ่แหนม ผัก ต้องสินะ ขายทุกอย่าง อืม แบบแห้งพี่น้องมัน คือฝนสิตกอ่ะ ไปแล้วค่ะสำหรับนำพริกถั่วเน่าปลานิลทอด กับข้าวเหนียว จ้าจังใดกับจินกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้จินช่องจินฟ้าพาแซบในเด้อค่ะเด้อไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายไปแล้วจ้า <laughs>